ตัวที่ขายได้นะ ตีขึ้นเม็ดเขียวก่อนนะฮะสูตรแรกนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะเห็นไหมก็จะขึ้นแบบนี้เลย FC Mobile ผมนะ ดูครับผมนะ แพ็คต้องลั่นอยู่แล้วฮะ โอ้โห และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผม สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้มีสูตรเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมเช่นเคยนะ กับการตีบวกนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้นั่นเองนะโอ้โห บอกเลยว่าในปี 2025 ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า อันนี้เป็นภาคที่ 3 แล้วนะเดี๋ยวมาลองดูพร้อมๆกันนะ ก่อนไปเริ่มกันแน่นอนนะผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ ตรงนี้นะ ตัวที่ผมจะจัดในวันนี้ก็คือทางด้านของสปินาโซล่าใน OVR 103 นะ ตัวนี้ผมเปิดได้นะ OVR ตรงนี้เนี่ยมันซื้อขายไม่ได้อยู่แล้วนะ ตัวนี้นะบอกเลยว่ายังไงเราก็ต้องเอาไปตีบวกนักเตะกันก่อนนะฮะ เงื่อนไขนะครับผมก็คือการที่เราเนี่ยก็ต้องไปซื้อนักเตะที่ตัวเหมือนกัน แต่ว่ามันขายได้เพื่อมาตีบวกกันแล้วเอาไปขายนั่นเองนะฮะตีเม็ดตีขึ้นเม็ดนั่นแหละที่เขาเรียกกันนะ แล้วก็ไปขายอีกทีหนึ่งนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ก็ก่อนอื่นเราก็ไปดูก่อนนะครับว่าในทีมเราเนี่ยมีนักเตะคนไหนบ้างที่เราอยากจะทำกำไรนะ ซึ่งเราก็ต้องไปดูในตลาดนะ ซึ่ง ผมเนี่ยไล่ดูมาแทบทุกตัวนะ แต่ว่าตัวที่บางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่มีขาย ไม่มีเม็ดเทาขาย ไม่มีเม็ดเขียวขายอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตัวที่ผมดูมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของสปินาโซล่าแหละที่มันสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยขายอยู่ประมาณ 129 ถึง 130M นะ เป็นเม็ดเทานะ ซึ่งผมเนี่ยมีอยู่ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันขายไม่ได้นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะเอามาตีขึ้นเม็ดเขียวนะฮะ140 กว่าล้าน แล้วก็เอามาขายในราคาเม็ดฟ้า 180 ล้าน รวมหักภาษีเนี่ยก็ลองบวกลบคูณหารเอาละกัน อย่างน้อยผมว่าได้กำไรสักประมาณ 10 20 30 ล้านเนี่ยยังไงก็คุ้มนะท่านผู้ชมนะ หรือว่าใครจะไปตีขึ้นเม็ดแดงทั้ง 2 ตัวเพื่อทำกำไร ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจกันเอานั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปดักนักเตะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ผมก็ได้มาแล้วนะฮะตรงนี้นะเห็นปะ ในราคา 125 ล้านเท่านั้นนะ ก็กดรับนักเตะไปเลยนะ โอ้โห เพียงแค่คุณมีมัดเชเหลือๆก็ทำได้ฮะ ก็พอเราแบบซื้อมาปุ๊บเรียบร้อยใช่ไหมนักเตะของเราก็จะมีทั้งหมด2ตัวคือตัวที่มันขายไม่ได้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งที่ขายได้ก็จะเป็นฝั่งขวา127ล้านราคามูลค่ามันก็ไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปลองตีบวกกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอเคผมนะซึ่งสูตรที่ผมมาใช้ในวันนี้ก็คือการที่ตอนแรกผมจะดักเป็นเม็ดเขียวมาเลยซึ่งมันทำไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีคนขายซึ่งผมก็เลยจะเอาตัวทั้ง2ตัวเนี่ยมาตีขึ้นเม็ดเขียวกันเอานะครับผมนะอย่างตัวแรกใช่ปะอันนี้คือเป็นตัวที่ขายได้นะตีขึ้นเม็ดเขียวก่อนนะฮะสูตรแรกนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะเห็นปะก็จะขึ้นแบบนี้เลยฮะ ขึ้นเม็ดเขียวแล้วนะตรงนี้นะฮะแล้วก็กดกลับไปนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่เป็นเม็ดเทานะที่ขายไม่ได้มาตีให้ขึ้นเม็ดเขียวอีกทีหนึ่งนะแล้วก็2ตัวมาตีกันนั่นเองดูว่าเป็นยังไงจะได้หรือเปล่า เห็นไหม ก็จะได้แบบนี้เลยท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆก็คือการที่เอาตัวนี้นะย้ำว่าอันนี้คือผมสอนแบบว่าทำกำไรแบบให้เห็นกันจะๆเลยนะตรงนี้ฮะกดตัวที่มันขายได้นะท่านผู้ชมนะอย่าไปกดตัวที่ขายไม่ได้นะเอาตัวที่ขายได้เท่านั้นนะที่ไม่มีเครื่องหมายที่ เป็นตรงนี้ออกไม่มีเครื่องหมายอยู่ตรงนี้ตรงข้างขวานะตรงที่ไม่มีเครื่องหมายข้างขวานะฮะกดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็กดเพิ่มแรงไปเลยนะแล้วก็เอาตัวที่เป็นเม็ดเขียวเหมือนกันนะฮะซึ่งเม็ดเขียวตีเม็ดเขียวเนี่ยยังไงมันก็ 100% อยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันนะซึ่งอย่างน้อยเราไม่เสียเปล่าไงเราไม่เสียนักเตะเปล่านะฮะดีกว่าเอาไป หรือว่าเราจะเอาไปแบบเทรนนักเตะอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่คุ้มไงมาทำแบบนี้ผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะอาจจะเปลืองมัดเชไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะเป็นแบบนี้เลย ก็จะขึ้นเม็ดฟ้าครับ ตามที่ผมคาดหวังไว้นะฮะตอนนี้เนี่ยมูลค่านักเตะมันก็จะอัพเพิ่มขึ้นไปนะเรากดเข้ามาดูที่ตลาดกันเลยนะตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนักเตะจากตอนแรกเนี่ยผมซื้อมาแค่125ล้านนะแล้วก็ตัวเก่าเนี่ยที่ผมมีนะแล้วก็ไปเทรนเม็ดเขียวหมดมัดเชไปทั้งหมด2ตัวนะก็จะได้แบบนี้เลยแล้วเราก็ไปขายเลยนะท่านผู้ชมนะถามว่าจะมีคนซื้อไหมผมว่ายังไงก็มีอยู่แล้วฮะคิวแรกก็ดักไปเลย188ล้านนะถ้าผมตีกลมๆก็มาลบกับประมาณ20ล้านก็30 40 50 60 70 80ประมาณ60ล้านนะท่านผู้ชมนะก็หักภาษีไปก็ประมาณ 30-40 ล้านก็มีแน่นอนครับผมนะก็เดี๋ยวผมตั้งขายไปเลยแล้วกัน188ล้านท่านผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มๆฮะสูตรนี้นะใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองไปทำกันเอาได้นะท่านผู้ชมนะก็คือบอกเลยว่าคุ้มๆนะแต่ว่า ย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีนักเตะที่คุณเทรนแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันขึ้นเม็ดแดงนะย้ำว่าขึ้นแค่เม็ดแดงนะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะเราก็ต้องซื้อเม็ดแดงมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตีแดงชนแดงให้มันขึ้นเม็ดส้มแล้วก็ไปขายเม็ดส้มบอกเลยว่ากำไร มหาศาลท่านผู้ชมโอ้โหนะหรือว่าถ้าเกิดว่าใคร ย้ำอีกอย่างหนึ่งนะก็ขอเตือนท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ตีขึ้นเม็ดส้มแล้วเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะท่านผู้ชมนะต้องเป็นเม็ดแดงเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าเอาแดงมาตีส้มเนี่ยจะไม่ได้แล้วนะก็คือต้องเอา ส้ม ต้องเอาแดงตีแดงเท่านั้นนะครับผมนะถ้าเกิดเอาส้มมาตีแดงเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้นั่นเองเพราะว่าเม็ดเนี่ยมันจะถอยหลังกลับไม่ได้มีแต่แค่เดินหน้านั่นเองนะเหมือนตัวของผมเนี่ยผมมีปุริสิทธิ์ตัวหนึ่งเนี่ยขึ้นเม็ดส้มแล้วเนี่ยผมจะไม่สามารถซื้อเม็ดแดง ที่ขายได้เอาตัวขายไม่ได้เม็ดส้มมาตีมันจะทำไม่ได้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นทริคเล็กน้อยมาฝากท่านผู้ชมนะใครที่คิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เห็นปะขายได้แล้วนะเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบ real time นะเห็นปะเดี๋ยวกดรับไปเลยว่าจะได้เท่าไหร่นะโอ้โหเห็นปะ รวมๆก็คือ169ล้านนะหักภาษีไปอีก 10% นะก็หายไปประมาณ11ล้านตีประมาณนี้นะลบกับ125ล้านเท่ากับว่าผมจะได้กำไรนอนๆเนี่ยประมาณ โอ้โหจาก120ตีไป120 30 40 50 60 70ประมาณ50ล้านนะก็ถือว่าเป็นการทำกำไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองไปทำกันได้นะท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ก่อนจากกันไปนะฮะก็ฝากลีกด้วยนะใครที่ยังไม่ได้เข้าลีกผมตอนนี้มีอยู่3คนเหมือนเดิมนะฮะก็ search มาเลยครับผมนะ GSC ขีดแล้วก็ TH ตรงนี้นะก็รับทุกคนอยู่แล้วนะใครที่ยังไม่เข้านะทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยก็จะได้จัดสักทีเพราะว่ามันจัดไม่ได้นักเตะไม่มีครับผมนะคนเล่นไม่มีนั่นเองเงื่อนไขต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายฮะตรงนี้ บอกเลยว่าเข้ามารับของรางวัลต่างๆก็ช่วยกันเล่นช่วยกันแชร์กิจกรรมกันออกไปนะครับหรือว่าใครที่ search ไม่เจอเนี่ยก็ search ชื่อผมได้ผมนะ GSC X แล้วก็ Gapscan ตรงนี้ก็สามารถ add มา ได้เลยนะครับผมนะฝากกันไว้ด้วยนะครับในส่วนของลีกตรงนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคก่อนจากไปฮะวันนี้ก็ขอเปิดในส่วนของแพ็คนิดนึงนะเป็น ดูว่าจะลั่นหรือเปล่านะ AFC Mobile ผมนะ ดูครับผมนะ แพ็คต้องลั่นอยู่แล้วฮะ โอ้โหเห็นประเทศแล้วแบบท้อว่ะ CB ฮะ ใครวะ เฮ้ยอุ้ยของดอกบ้า105เฮ้ย โอ้ย ลืมไปว่ามันอยู่ประเทศนี้เหรอวะ เฮ้ยลั่น105ท่านผู้ชม โอ้โหผมไม่เคยเปิดได้105เลยนะเนี่ยอันนี้ครั้งแรกนะเนี่ย โอ้โหลั่นจัด เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดเอาไปตีบวกผมว่าคุ้มนะเนี่ยถ้าได้105แบบเนี้ย โอ้โหเอาเรื่องนะท่านผู้ชมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมนะใครที่ชอบใจคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวถ้าวันไหนผมมาตีบวกของด็อกบ้าทำกำไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับกับลั่นๆของด็อกบ้าตัวนี้